สวัสดีค่ะโบนาค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง Sakamoto Days ตอนที่ 19 ค่ะ ก็สำหรับ EP ที่แล้วเนาะการสอบเทียบของ JCC ก็ผ่านไป 2 รอบแล้ว โดยที่รอบ 2 มาแบบ ไม่ทันตั้งตัวปัจจุบันทันด่วน <laughs> เพราะด้วย การปรากฏตัวของ จะเรียกว่าอะไรดีพาร์ทไทม์รับพาร์ทไทม์รับ job พิเศษ เป็นผู้คุมสอบของสมาชิกออเดอร์อย่างคานาโงริ และก็เป็นทั้งผู้กำกับด้วยที่ก็มาแบบ สาย hardcore มาก คือแบบ เอาสถานคือสร้างสถานการณ์ให้เกิดขึ้นจริง แต่ถ่ายให้มันเป็นเหมือนเป็นหนังอะ <laughs> ซึ่งตอนนี้คาดว่าชินก็คงจะได้รู้ความลับ ความสมจริงของหนังฆาตกรรมทั้งหลายแหล่ที่คานาโงริสร้างว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง <laughs> ก็เลยจะเลิกเป็นแฟนคลับแล้วบอยคอต เอาแต่ตอนท้ายก็จบไปที่โอเค สอบผ่านรอบ2แบบงงๆ ด้วยการช่วยเหลือจาก อากิระเนาะที่แบบความสามารถในการเย็บผ้าของเขาก็แบบรอดมาทั้งคุณซาคาโมโตะชินมาฟูยุ เนาะอากิระแล้วก็อี คนที่ขโมยสปาเกตตี้ <laughs> ซาคาโมโตะ ก็ไม่รู้ว่าจะติดสอยห้อยตามเขาไปถึงเมื่อไหร่นะก็ลูกกระสุนก็ไม่มีอ๋อแล้วก็มีแบบมีใครสักคนหนึ่ง someone นั่งเรือมาเจออุ๊ยเครื่องบินตกนี่แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร พร้อมกับมีพวงกุญแจคุณซาคาโมโตะด้วย ก็ไม่รู้ว่าการสอบรอบต่อไปจะเป็นยังไงจะมีอะไรแบบ โผล่มาแบบให้เป็นการสอบรอบที่3แบบงงๆอีกไหม แล้วก็ตอนนี้ช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะคะ โดยที่ตอนนี้สมาชิกจะมีสิทธิ์ได้รับชมคลิป reaction สืบคดีปริศนาหมอยาตลับโคมแดงได้ก่อนใคร 6-7 ตอนเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็สามารถสมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มจอยหรือที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องของเรารวมถึงสมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพร้อมแล้วรับชมกันเลยค่ะ
決めた。主演は君だ。
คือตัวเอกที่เข้ามาถึงอากิระ <laughs> ตอนแรกเราก็นึกว่าเขาชมคุณซาคาโมโตะ
頼んだ。
私、暗唱はちょっと得意なんで。
おお、なんという機転。
ไปโผล่ที่ไหนล่ะคารังบุรีเนี่ย ยังถ่ายเห็นตัวเอกของเธออยู่ไหมเนี่ย
うん。
ว้าย กล้องพังแล้วเนี่ย ฟุตเทจไปหมดเลย
映画が撮れなくなった。
อ้าว
生きてる意味なんてあるのだろうか。
อ้าวดราม่าซะงั้น <laughs>
はあ、これまだ試験中なんすかね。
ไม่มีรอยเย็บติด <chuckles>
2、4、6。
อ๋อจุดไฟแล้วด้วยโอ้ตาย
なんか一気に減ったっすね。
มันไปตกเกาะอื่นหมดเลย
にしてもあの映画監督野郎はどこに。
私正直生き残れたのが奇跡です。
ก็เพราะเธอเลย
こうなったら皆さん一緒に合格して同じクラスになりましょ
<chuckles>
別に
ดูแบบวัยใสเข้ามปลายมาก
言われなくても受かるつもりだし。
う。
อืม
クラス、そうか、学祭とかあんのかな。
อือฮึ
あるぞ。体育祭や修学旅行もある。
ตาย
見ろ、さっき浜で拾ったんだ。これで俺も二次試験突破だぜ。
誰？
กลับบ้านไปเถอะ
さあ。
一緒にパラシュートで落ちてきたろ。キルベイビーだよ。
ฆาตกรฆ่าเด็กอะจะดีเหรอ
やべえよ、人減りすぎだろう。
まあでも編入試験なんて毎年2、3人取ればいい方だし。
อืม
ちょっと次の試験はさ、あんま死なないやつにしない？
あっちの人たちもぼちぼち到着するそうですよ。
ใครอีกล่ะ
マジか。
มาหลายคนเหรอ
助かった。ほいじゃ次行きますか。受験生の皆さん、お待たせしました。これから3次試験を始める前に追加メンバーを紹介します。
อืมแล้วทำไมถึงได้มาเพิ่มรอบนี้ไม่มาตั้งแต่แรก
めっちゃ雰囲気ガチだね。てか柄悪くて怖わ。
อืม คนที่ห้อยพวงกุญแจ
うるさい。
Sakamoto หรือเปล่า
キンキン声で喋るな。
มันก็พูดต่ำเกิน
この3人は3次試験から参加してもらう推薦組の
ว้ายเป็นเด็กเส้นนี่เอง
ハチ君、トラマルさん、シナヤ君です。
緊張。トラマルです。よろしくです。
納得できるかよ。
<chuckles> แล้วคือได้เข้ามาสอบรอบนี้เลยอ่ะ
俺たちはここまで死ぬ思いでやってきたんだ。それを途中参加だと。
อืม อืม
なめんじゃねえぞクソガキ。
อาจจะเป็นฟีลแบบ <chuckles> ฟีลแบบพวกโชโตะอะไรอย่างเงี้ย
チャラチャラキーホルダーなんかつけてよ。大体こんなガキどもに。
เกี่ยวอะไรกับพวกกุญแจ
どうした？一旦落ち着こう。ね。
ลูกตา
ああ、言い忘れてたけど、こいつらはな、
อะไรนี่เขา ชอบคุณ Sakamoto เหรอ
現役のプロや殺し屋会社から推薦を受けてここに。
ผมนี่ก็ตั้งใจย้อมให้แบบเป็นสีเดียวคุณ Sakamoto ไหม
まあ実力は折り紙付きってことだ。
เออนั่นตาทำไมเป็นอย่างนั้น
みんな仲良くするように。
だって先生、私の推しの坂本キーホルダーバカにされたんだもん。
อืม <chuckles> แว่นแตก
その殺し屋の。今確か懸賞金かけられてるよな。殺し屋のファンってたまにいるよな。
โอ้เลยก็รู้จักคุณ Sakamoto เหมือนกันนะเพียงแต่ว่า
あいつに近づくのは
สภาพนี้อาจจะไม่รู้จัก
やめときましょう。
危険だ。
ちょうど試験中なんじゃないですか。
そうか。
อืม
試験中に携帯は見ちゃダメ。
ระหว่างสอบใครอ่ะ
大丈夫なんでしょうか。まだ経験の乏しい学生を仲間に引き入れるなど。
อ๋อ
俺はね、
ชวนมาคือเป็นพวก
世の中を変えられるのは若者なんじゃないかと思ってるんだ。鹿島も出会った時は10代だったろう。嫌だね。年を取ると持ち物が増えて体が重い気がするんだ。俺たちの新しい友人はきっと恐ろしく速く走るだろ
またなんか読んだんすか？
う。映画の話さ。
หนังของคานางูริหรือเปล่า
3次試験はチーム戦です。各自銃弾を1個選んで開けてください。
私は赤です。
โอ้โหแบ่งทีมด้วยสีผ้า
黄色だ。
<chuckles> คุณสกอโต้ต้องสอบด้วย
それではそちらを今から指定する場所につけてください。何これ。
เขาแย่งผ้ามาให้ได้งี้หรือเปล่า
今から皆さんにしてもらうのはチーム対抗テールタグです。テールタグとは相手の尻尾を互いに取り合うゲームで、運動神経、頭脳、チームワークなどさまざまな能力が問われる新感覚スポーツ。
ただの尻尾取りじゃねえか。
อืมฆ่ากันได้ไหม
チームは7 色、制限時間は2日。
โอ้โห
フィールドはこの森半径10キロ。敵チームから尻尾を取られた人はその時点で死亡とみなし失格となります。
このゲーム、ただの遊戯に見せかけて、その実、プロの任務を想定したチームサバイバル訓練ってとこか。腰に鉢巻きを巻くのは、動きの起点となる腰椎を守れということだろう。
โอ้ โห
おそらく、米軍の訓練 SERE をベースにした殺し屋育成プログラム。
本当は前の試験で人が死にすぎて困ってるだけだけど、なんかいい感じに収まったな。
お前らの試験どうすぎなんだよ。てかこれ。
คิดการสอบแบบตามสถานการณ์
太郎さん。
อยู่คนละทีม
坂本さんと敵同士。
このメンツか。
เอ้ยอีคิวเบบี้ดิออกไป
どうやら俺が頑張るしかねえな。
私も頑張ります。
言い忘れましたが、武器の使用は自由。制限時間までになるべく多くの尻尾を獲得してください。よーいスタート。
<chuckles>
森林戦では地の利が命だ。丘に拠点を作り、罠を仕掛けるぞ。
了解。
อยู่ๆก็เป็นหัวหน้าเพราะฉลาด <chuckles>
なんか体育祭みたいなノリで楽しい。紫組優勝的な。
とりあえず川の上流付近で落ち合うか。
坂本さん、今は俺たち敵同士です。
โอ้โห
いざとなったら遠慮は無用です。俺も全力でいきます。
<chuckles>
そうか。
แต่จะชวนไปเจอกันที่ต้นแม่น้ำทำไม <chuckles>
シンくんいいの？どの道固まってたら標的になりやすいだろう。それによし、まずは一本もらい。
ดีดพลั่ว <chuckles>
人に甘えてちゃ成長できねえからな。
อืม
まあ何でもいいけどよ。
แล้วตาคาจินี่อยู่ๆก็วิ่งมาด้วยกันได้ยังไงเนี่ยงงว่าเพราะเป็นสีเดียวกัน
必殺
เฮ้ย
ウサギの尻尾作戦。
อะไร
ズルはやめましょうよ。
อืม
あれ、どうしちゃったんですか？
坂本さん、俺坂本さんみたいになりたいんです。なれますかね？
โอ้
後ろを任せてください。死に物狂いでついてきます。
<chuckles>
泣いてますか？
泣いてない。
ลูกแบบจะบีโบยบินออกไปแล้ว
なんてしつけんだあのイカ
สัตว์เลี้ยงมากับมือ
ええ、だって仕方ないじゃん。私、追われるより追うタイプなんで。あと私ってオタク気質なとこあるから、どうしても全色コンプしたくなっちゃうんですよ。
อืม ไม่เก็บแต่เมนเหรอ <chuckles>
もう緑は一本取ったろ。なんでまだ追ってくんだよ。そうだ、俺が他の色を取ってくる。
อืม
なあ、それで見逃してくれ。
ความคิดแบบนี้เราจะสอบผ่านไหมเนี่ย
ええ、分かってないな。どう？鑑賞用だもん。
อืม
かわいい。次は何色にしよっかな。
เอ้ย
白見っけ。
他のチームは着実に尻尾を集めてる頃だ。なのになんでうちはのんきに飯なんか食ってる。
ก็เราชิลอยู่แล้ว
だって落ち込んでる時はご飯が一番なので。
เธอบอกจะเป็นแต่แบบใช่เหรอ
ちょっとぐらい我慢しようぜ。試験中だぞ。
一緒にどうです？
ก็ยังไม่มีใครมาเลยอ่ะ อืม <chuckles>
なんだこれ。よもぎ茶、
อืม
そこに生えてた。
อืม <chuckles>
大体なんだあの立派な家。
เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย
バンガロー作った。
อุ้ย
休日キャンプじゃなんだろ
<chuckles> เร็วจัง เดอะแบกกลัวแมลง
ですよ。
ผีเสื้ออีกต่างหาก
綺麗じゃないですか。
気持ち悪いよ。
โอ้
こいつ
ว่าตอมเยอะไปไหมเนี่ย
ひらひら意味不明なトリック出す
ベイビーさん、蝶の動きにはちゃんと理由があるんですよ。
อืม
蝶道って言って、彼らにしかわからない道をたどってるらしいです。フェロモンが関係してるとか。
อาวุธของใครใช่ไหม
え？
อืม มือนิ่งมาก
繊細で素早い動き。
เออ
蝶が気づいていなかった。やはりこの子。アキラ、基本的な動きは誰に教わった？
แบบเบาแล้วแบบ เริ่มนึกออกแล้ว
空中での身のこなしといい、今の一瞬の動きといい、一次試験の飛行機内とは別人だ。
私、対人戦闘がどうしてもダメで、相手の目を見てしまうと足がすくんじゃって。
ก็ต้องไม่มองตาเอ้า
くだらねえ悩みだぜ。
อะไรอะกินคนเดียว
三次試験は殺し合いじゃねえんだから、
เออ
気楽にやれよ。
มันเขาก็ไม่ได้มีบอกว่าห้ามนี่
優しいんですね、キモベイビーさん。
キルベイビーだ。ん？あんたらも危ないぞ。
の。
イカれた女に追われてる。たかが試験で死ぬのはごめんな。あ、おい、待てよ。行くな。
แล้วจะตามไปทำไมอะ <gasps> กับดักอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ステンレス合金のワイヤー。
โอ้โห
こうも簡単に騙されるとはな。殺し屋たる者むやみやたらに他人を信じるべきではない。命取りだぞ。鉢巻きは死体から回収しよう。腕。
ฮึ
お前のせいで敵逃がしちゃったじゃねえか。ああ、なんで俺のせいとか言うの。おめえが濡れたくないから川遠回りしたんだろうが。だってまた濡れんのダリーもん。
ไม่คุยกันบ้างเลยคาจิเนี่ย
お前サバイバルでんなこと。
<giggles>
ひゃー、すごい。え、なんで避けれんの？エスパじゃん。
โอ้ย เนี่ย
こいつ
รู้แล้ว
推薦組の。
いいなあ、私も白チームが良かった。推しカラーだもん。だから絶対絶対絶対
ชินบอกโอชิฉันเหมือนกัน
白は取らなきゃなの。
オタクキモ。
<chuckles> อื้อหือ
普通に傷つくんだけど。ん？
วาย <chuckles> ไม่เดี๋ยวเขาโมโหมึงเอ้ย อย่ามาเล่นกับจิตใจโอชิ <chuckles> อืมผ้ากันเปื้อน
太郎さん、違う。
なんて丈夫なエプロンなんだ。
<chuckles>
抜けない。
どうやら飛び道具は持ってないらしいな。
でもしぶといね。
まあそうは焦るな。時間の問題だ。死にかけのネズミにかじられちゃかなわない。
หมายถึงผ้ากันเปื้อน
すまん、俺が不甲斐ないばかりに。
เออมึงไหนบอกอยากกลับบ้านไงโอ้
どうしましょう。
โอ้ ตัวเล็กมากหรือรูมันใหญ่หรืออะไรวะเนี่ย
なんか照れちゃいました。
คือเป็นคนมีความสามารถแต่ในขณะเดียวกันบางครั้งก็เหมือนมากับดวง <chuckles> ความแบบเคอะๆเขินๆงงโอ๊ยตาย หัว
おい、死ぬぞ。
いいさ、それも仕方あるまい。俺は敵に情けをかけて失敗した奴らをたくさん見てきた。
どうしよう。
แต่ยิงไม่โดนเลยนะนั่น
先に行け。
<chuckles>
俺はもう少しで。
มันขนาดนี้ไม่ยิงไม่โดนตลกปะเนี่ย
抜けられるわけないですよ。私が戦わなきゃ。私が。
ลุย เข็มจิ้มตามัน
野生動物の間では先に目をそらした方が負けらしい。
เขาสู้ไม่ได้เวลาไม่มอง
殺し屋はどうだろうな。
เวลามองตาแต่ถ้าไม่มองตาสู้ได้เลย
やっぱりダメだ。私。
なことからは逃げていい時もある。心配するな。俺たちは大丈夫だ。
心配すんなって、アキラ。もできず、大切な人がいなくなるのはもう嫌。そうだ。
คุณ sakamoto เราสู้เพื่อปกป้อง
私がやらなきゃ、この人たちは死んじゃうんだ。
โอ้โฮตายแล้ว
しっかりしろ、アキラ。目を開けろ。誰かを失うくらいなら。
อืม
殺し屋になる。
โอ้ โอ้โฮ <chuckles> จิตวิญญาณ อืม
落ち着け、アキラ。
อืม
太郎さん。
ไม่ต้องถึงกับฆ่าก็ได้
太郎さん、私。
抜き手で正確に頸動脈と人中。出血多量と呼吸困難を起こしている。このままほっとくと死ぬな。おい、お前、そこまでしなくても。
โอ้โฮ
二人を助けなくちゃって。それで全然そんな。
องค์ลงแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้เลย
ごめんなさい。ただ必死で見えた道をたどっただけなんです。
坂本、南雲、標的をじーっと見るとさ、殺すまでの道が見える時あんじゃん。
アキラ、
มองเห็นเส้นทาง
お前、名字が。
あ、赤尾明ですけど。
聞こえてきたのはいつだって坂本、南雲、赤尾の3人だけだった。赤尾。
แต่คือจังหวะ คืออากาโอะนี่เขายังมีชีวิตอยู่ไหมอะ? เออ คือ ก็ไม่รู้ว่าจังหวะสุดท้ายตอนคุณ Sakamoto แบบ อ๋อ รู้ว่านามสกุลอาคาโอะ แล้วเขาแบบ เออ อาคาโอะ ก็ไม่รู้ว่ามันมีนัยยะอะไร <chuckles> คือแบบ อ๋อ คิดถึงเพื่อน หรืออะไร <chuckles> ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็คือไม่ เออ เรากำลังคิดถึงว่าไอ้ที่เขาบอกเห็นเส้น อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> กำลังนึกถึงแบบทันจิโร่ แบบเห็นเส้นแล้วแบบเป็นจุดตายแบบจุดฆ่า อะไรอย่างงี้ แต่คือแบบ เออ มันไม่ได้เป็นพลังใช่ไหม ไม่ได้เป็นฟีลแบบชินที่แบบ มีพลังอะไรแบบนั้นใช่ไหม คือแบบเหมือนเป็นสัญชาตญาณเขา แล้วเขาก็สอนอากิระมาแบบนั้นเฉย ๆ หรือเปล่า เพราะเหมือนกับว่าด้วยการที่อากิระเขาก็รู้สึกว่า เฮ้ย เขาแบบอยากจะเป็นนักฆ่า ไม่อยากจะแบบกลัวอย่างงี้ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ได้อยากทำร้ายคนอื่น อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอย่างคุณ Sakamoto เองที่เขาก็แบบ ทุกวันนี้เขาก็ไม่ได้ฆ่าคนแล้ว อะไรอย่างเงี้ย หรือเวลา เขาต้องต่อสู้เขาก็ไม่ได้แบบ เออ ทำอะไรแบบจนบาดเจ็บสาหัส แม้ว่าหลาย ๆ การต่อสู้เราจะรู้สึกว่ามันน่าจะสาหัสก็ตาม <chuckles> เออ แต่คือมันก็ไม่ได้ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบ โอ้โฮ แบบเฉือนเลือดเนื้อกันอะไรขนาดนั้น ก็จะเป็นแบบ ชก ๆ ฟาด ๆ อะไรกันไป เพราะฉะนั้นเขาถึงได้บอกอากิระว่า เออ แบบจะแบบหนีจากสิ่งที่ไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรหรอก อะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบ เออ ไม่ใช่ว่าแบบ เออ ตัวเองไม่อยากทำ แล้วก็ยังแบบจะฝืนทำ อะไรงี้ แต่มันก็คงเป็นเพราะว่าเขาอาจจะแบบ คือเราไม่แน่ใจว่าอากาโอะนี่เขายังมีชีวิตอยู่ไหม ยิ่งแบบโมเมนต์นั้นที่อากิระเขารู้สึกว่า เออ เขาไม่อยากสูญเสียคนสำคัญไปอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า เออ มันอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขารู้สึกว่าต้องมาเป็นนักฆ่า อะไรงี้หรือเปล่า อะไรเงี้ย เพื่อจะได้แบบ เออ ตัวเองจะได้แข็งแกร่งแล้วแบบปกป้องคนสำคัญได้ อะไรอย่างเงี้ย แต่คือเท่าที่ดูเขาก็แข็งแกร่งอยู่แล้วนะ คือก็แบบไม่ต้องมาเป็นนักฆ่าก็ได้ เออ ก็แบบใช้ชีวิตแบบคุณ Sakamoto ไป แบบคุณ Sakamoto ณ ปัจจุบันนี้ที่แบบ เออ ก็ไม่ได้เป็นนักฆ่า แต่เราก็แบบ มีแบบ เราก็ต่อสู้เก่งไว้ปกป้องคนสำคัญของเรา อย่างเงี้ย แต่พอ ณ โมเมนต์นั้นรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันไม่อยากสูญเสียความสำคัญอีกแล้ว ฉันยอมเป็นนักฆ่าก็ได้ เออ องค์ลงเลยทีนี้ แบบเหมือนพอองค์ลงแล้วเหมือนจิตมัน แบบสติมันไปเลยแล้วเขาก็เลยแบบมันเหมือนมัน มันเหมือนมันไปตามสัญชาตญาณเลยแบบนั่นแหละอย่างที่เขาบอกว่าไอ้เส้นอะไรของเขาของอาคาโอะแต่แบบใช้แค่นิ้วอะคือมันเป็นสไตล์การต่อสู้แบบเดียวกับอาคาโอะเลยไหมเพราะงั้นคุณ Sakamoto ถึงได้คือเขาก็คงเริ่มรู้สึกเรื่อยๆแล้วแหละด้วย ทักษะอะไรหลายอย่างของอากิระที่ทำให้เขานึกถึงอาคาโอะแต่พอจังหวะ moment ตอนฆ่านี่เรายิ่งแบบสิ่งที่เขาพูดเขาก็แค่แบบตามเส้นอะไรตรงนั้นไปเฉยๆ มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันแบบสไตล์เดียวกับอาคาโอะเลยอะไรเงี้ยเขาถึงได้แบบ รู้สึกว่ามันต้องใช่แน่ๆอย่างเงี้ยแต่พวกโทระมารุคาจิอะไรพวกนี้นี่คือแบบ เรากำลังคิดว่าเขาเป็นเด็กฝากจากใครอะคือเป็นญาติพี่น้องใครอะไรงี้เลยเป็นฟีลแบบโควตาอะไรงี้มาติดโควตา แบบข้ามมาสอบรอบ3เลย รอบ3ที่น่าจะเป็นรอบ2ด้วย แต่ชอบโมเมนต์คุณ Sakamoto เสียใจชินแบบ แบบชินเหมือนแบบอยากแบบพยายามแบบจะเติบโตเพื่อโบยบินด้วยตัวเองแล้ว <chuckles> เสียใจอุตส่าห์คอยสั่งคอยสอนเลี้ยงดูมาแต่อ้อนแต่อ่อน <chuckles> ก็ไม่รู้ร้องไห้เพราะอะไรร้องไห้เพราะแบบเสียใจหรือร้องไห้เพราะภูมิใจก็ไม่รู้ หรือทั้งสองอย่าง อารมณ์ว่าตอนแรกก็เหมือนแบบไม่มีอะไรก็เหมือนโอเคชินแบบโอเคแบบตอนนี้เราเป็นศัตรูกันแล้วเราต้องสู้กันอะไรเงี้ยเออ คือแบบตอนแรกก็เหมือนไม่เป็นไรโอเคเหมือนแบบโอ้โอเคชินแบบพร้อมที่จะแบบ เติบโตแล้วอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ไปยืนร้องไห้ Oh my god เพราะว่าเขาตั้งใจจะให้ไปเจอกันที่แม่น้ำจะให้มาแคมปิงด้วยกัน <chuckles> จะให้มาแคมปิงด้วยกัน แล้วก็มาปะทะกับโอชิต้องเรียกโอตะแฟนคลับเรียกโอตะไหมมาเจอกับแฟนคลับคุณ Sakamoto ที่แบบอ้าวจะกลายเป็นการต่อสู้ระหว่างติ่งคุณ Sakamoto ด้วยกันซะแล้วเนี่ยแต่ก็แบบ ไม่มีใครจำคุณ Sakamoto ได้จริงๆแม้กระทั่งคนที่เขาก็เป็นโอชิเป็นแฟนคลับคุณ Sakamoto อยู่แล้วยังจำไม่ได้เลยเจอเวอร์ชันอ้วนเข้าไปไม่รู้ว่าถ้าเขารู้เป็นคุณ Sakamoto เขาจะแบบยังรับได้อยู่ไหมแบบรับไม่ได้เมนอ้วนหรือเปล่าไม่รู้หรือแบบเป็นเมนที่แบบเป็นแฟนคลับที่แบบมีเหตุผลเมนอ้วนเราก็ยังรักอยู่เพราะฉะนั้น EP หน้าก็อาจจะเป็นในส่วนของตรงชินพวกชินมาฟุยุกับโทระมารุหรือเปล่าเนาะเพราะเหมือนตอนแรกเอาเหมือนจะเป็นแบบในจุดนั้นเนาะแต่มันก็ตัดมาที่ตรงแบบพวกคุณ Sakamoto กับอากิระ อาจจะแบบอาจจะมีประเด็นต่อเรื่องอาคาโอะหน่อยไหมเนาะแต่ก็อาจจะต้องเราว่าน่าจะต้องแบบตัดไปดูแบบตรงส่วนของพวกชินแหละ หรือว่าแบบการต่อสู้จะออกมาเป็นยังไง สุดท้ายจะกลายมาเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันหมดเลยไหมเนี่ย หรือเปล่าวะไม่สิ คือคนที่สเลอจะชวนเข้ากลุ่มนี่คือใครล่ะยังเป็นนักเรียนก็น่าจะโทระมารุไหมวะเอ้ยโทรุมาโอ้ยชื่ออะไรเนี่ยโทระมารุถูกแล้วป่าวะ ให้จำไว้ว่าเสือกลม <laughs> จำไว้ว่าเสือกลมโทระมารุ ก็ต้องรอดูต่อ EP หน้านะว่า ผลการสอบรอบ3จะเป็นยังไงชินจะพัฒนาขึ้นบ้างไหมเพราะเราก็รู้สึกว่าชินเองเขาก็ยังค่อนข้าง พึ่งพาพลังพอสมควรยิ่งตอนนี้ที่เขาแบบ อ่านอนาคตได้อีกอะไรเงี้ยมันเหมือนอาจจะแบบพึ่งพาพลังมากเกินไป มันอาจจะต้องแบบในเรื่องของ skill ฝีมืออะไรต่างๆเนาะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะหรือสนับสนุนช่องในการทำคลิปต่อๆไปได้ทาง Super Thanks ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย